สวัสดีครับผมจากเกตอิมพอร์ตนะครับผมวันนี้ก็มานำเสนอนะครับผมรถ ATV 150cc ตัวถังใหญ่นะครับผมนะฮะตัวนี้มาพร้อมกับนี่เลยครับไฟสปอตไลท์ LED 4 ดวงนะครับผมไฟหน้าอีก2นะครับไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับผมนะฮะกันชนขนาดใหญ่ นะครับแล้วก็มาพร้อมกับ ล้อแม็กอลูมิเนียมอลลอยนะครับขนาด 12 นิ้วฮะ สวยใหญ่สวยเลยทีเดียว นะครับผมนะฮะดอกยางใหญ่มากนะครับผม สวยมากครับดอกยางนะครับผม ครับ ด้านหลังนะครับมาพร้อมกับนี่นะครับท่อไอเสียนะครับปลายคู่นะครับเสียงนุ่มเพาะนะครับแล้วก็ขับเคลื่อนด้วยเพลาขับนะครับผมนะฮะเป็นเพลาขับนะครับทนทานมากนะครับผมนะฮะ แล้วก็มาพร้อมกับเครื่องตัวนี้เลยครับรุ่นยอดนิยมนะครับดูแลรักษาง่ายนะครับผมร้านมอเตอร์ไซค์ทั่วไปหรือลูกค้าก็สามารถดูแลเองได้ นะครับผมนะฮะ นะครับเป็นเครื่องยนต์4จังหวะนะครับ150cc ระบบคาร์บูเรเตอร์นะครับ ดูแลง่ายมากนะครับร้านมอเตอร์ไซค์ทั่วไปสามารถทำได้เลยนะครับผม เกียร์ก็เป็นเกียร์ที่ใช้คู่กับระบบคลัตช์มือ นะครับเนี่ยฮะคลัตช์มือนะครับผมนะฮะเกียร์เดินหน้า4แล้วก็ถอยหลัง1นะครับผม นะครับเดินหน้าครับก็ง่ายๆครับผมงัดขึ้น1 2 3 4ฮะ4เกียร์นะครับผมถอยหลังก็กดลงมาครับจาก4มา3 2 1เกียร์ว่างกดอีกครั้งก็จะเป็นเกียร์ถอยหลังนะครับผม นะครับนะฮะก็ใช้ง่ายครับผมทนทานนะครับผม เกียร์รุ่นนี้นะครับผมด้านบนนะครับด้านบนก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวิตช์ไฟนะครับ สวิตช์กุญแจนะครับผมนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ครับผมเบรกมือ นะครับเบรกมือนะครับก็สามารถที่จะจอดล็อกได้นะครับเหมือนเบรกมือรถยนต์เลยครับล็อกเวลาจอดบนเนินทางชันนะครับผมนะคันเร่งก็เหมือนมอเตอร์ไซค์ครับผม ใช้ง่ายนะครับผมนะครับฝั่งนี้นะครับผมนี่ก็คือคลัตช์มือนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น ตัวสวิตช์สตาร์ทเครื่องนะครับผมกดอย่างนี้ครับสตาร์ทเครื่องนะครับแล้วก็นี่ฮะไฟหน้านะครับเปิดอย่างนี้นะครับผม ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับผม นะครับ สัญญาณแตรนะครับผมแล้วก็โช้คน้ำมันนะครับสำหรับสตาร์ทตอนเช้านะครับผมโช้คน้ำมันนะครับผมฝั่งนี้นะครับผม ฝั่งนี้ก็จะมีหน้าปัดนะครับนะฮะเดี๋ยวเราเปิดสวิตช์ดูนะครับผม นะครับ หน้าปัดก็จะมีตัวเลขโชว์นะครับตัวนี้เป็นตำแหน่งเกียร์นะครับเกียร์จะขึ้นเลข1เลข2เลข3เลข4นะครับผมเป็นตำแหน่งเกียร์นะครับนะฮะฝั่งนี้ก็จะโชว์ในเรื่องของปริมาณของแบตเตอรี่นะครับนะฮะถ้าอย่างนี้คือแบตเต็มอยู่นะครับผมนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา นะครับผม นะครับนะฮะไฟหน้านะครับผมเวลาเปิดไฟหน้า นะครับผมนะครับเดี๋ยวเราลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับผมเวลาสตาร์ทต้องบีบเบรกด้วยนะครับนะฮะเป็น safety นะครับถ้าไม่บีบเบรกสตาร์ทไม่ติดนะครับผม เมื่อบีบเบรกแล้วเราก็กดสตาร์ทได้เลยครับผมตัวนี้นะครับผม สตาร์ทติดง่ายมากเลยทีเดียวนะครับผม ท่อไอเสียเสียงนุ่มเพาะเลยนะครับผม ออกทั้งสองปลายนะครับไอซีออกทั้งสองปลายเลยนะครับผม ครับผม นะครับ ไฟเบรกหลังนะครับนะฮะขนาดใหญ่นะครับผมนะครับ สนใจทักกันมาได้เลยนะครับทั้งเบอร์โทรนะครับและไลน์นะครับผม 0618933976 นะครับผมกรุงเทพส่งฟรีนะครับต่างจังหวัดมีค่าส่งตามจังหวัดที่ไปส่งนะครับผมสนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับขอบคุณครับ